สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 0 ก็ 0 0 0 2 0 3 0 5 0 7 0 8 30 31 33 34 36 38 80 81 83 85 86 88 10 11 13 16 18 19 130 180 830 388 685 833 เนาะ จับคู่ก็ 0 1 1 0 0 3 3 0 0 8 8 0 3 8 8 3 1 8 8 1 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเด้อเราเน้นรูดตัวเด่นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เราทำคลิปสั้นๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ